สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับโมดูล Power-line Communication นะครับ ตัวนี้จะเป็นโมดูล KQ 130 นะครับ ซึ่ง จะเป็นตัวที่จะ ทำการ modulate สัญญาณนะครับ การส่งข้อมูลนะครับเข้าไปที่สายไฟบ้านทั่วไปนะครับ ซึ่งตัวนี้จะใช้งานง่ายนะครับ ก็ จะใช้งานเหมือนกับ ตัว RS22 นะครับ ตัว Serial นะครับ ส่งข้อมูลแบบ Serial นะครับ เรามาดูกันนะครับ ตัวนี้ผม ใช้ตัว Arduino นะครับ Arduino Pro mini นะครับ ในการเขียนโปรแกรมนะครับ ส่งข้อมูลเข้าไปที่ ตัว Power Line นะครับ ตัว Power Line ก็จะส่งข้อมูลผ่านสายไฟนะครับ มาที่ตัว Power Line อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นตัวรับนะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลมาที่ตัว Arduino นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นการส่งข้อมูลแบบ ตัวอักษรธรรมดานะครับ เช่นเราส่งฝั่งส่ง นะครับ ส่ง A ไป ฝั่งรับได้ A นะครับ ก็จะ ทำให้หลอด LED นะครับติดนะครับ ซึ่งถ้าเราส่ง B ไปหลอด LED ก็จะดับ นะครับ ตัวนี้ มันก็จะโดดเวลาสัก 3 วินะครับ แล้วก็ รับข้อมูลเข้าไปใหม่ นะครับ ตัวนี้ก็มาดูตัว source code นะครับ ตัวนี้ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับสำหรับการเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ถ้าเราทำ ลงบอร์ดลงกล่องจริงๆนะครับ ตัวราคาก็ น่าจะอยู่ได้สักประมาณ 500 บาทต่อ 1 โมดูลนะครับ ก็ลองคิดดูนะครับว่าเรา จะไปทำมันจะเหมาะสมหรือเปล่า นะครับ แต่ตอนนี้ก็ทำเป็นเพื่อการศึกษานะครับ เพื่อให้มีความรู้นะครับว่าการสื่อสารนะครับผ่าน สายไฟนะครับ มันมีหลักการทำยังไงนะครับ คือตัวนี้เราก็ซื้อโมดูลสำเร็จนะครับ KQ 130เนี่ยนะครับ ในไทยก็มีขายนะครับประมาณ 350 นะครับ ถ้าซื้อจาก eBay ก็อยู่ที่ประมาณ 300 นะครับ ก็ตัวนี้นะครับถ้าเราไปดูวงจรก็สามารถนำมา ทำเองได้นะครับ สำหรับชุดที่เป็นการ modulate สัญญาณนะครับ ตัวนี้ใช้ความถี่ประมาณ 120K นะครับในการ mod เข้าไปใน ไฟฟ้านะครับ ไฟบ้านที่ความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับ ซึ่งก็จะแยกความถี่กันอยู่แล้ว นะครับ สำหรับวันนี้ก็ มีเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตนะครับ เดี๋ยวจะ ลงคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ